ผ่านพี่น้องผ่าน มาครับมา สะลอความเร็วนำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีรถมาขนอ้อยครับผม อ้าวพี่น้องครับ มืดค่ำ ค่ำมืด เบิ่งเจ้าฟอร์ดพี่น้องครับ เจ้าฟอร์ดรถคีบ อย่าลืมข้าวเด้อ เสาไฟเด้อเนี่ย น้อยๆ เนี่ย ไป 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 ถอยมา ถอยมา มอไซค์ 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 หยุด เบาๆ นะ <laughs> เปิดละเฮียงยัน มาดูฟอร์ดในตำนานพี่น้อง มืดแล้วพี่น้องครับ 6 โมงครึ่งแล้วครับ มา โอ้ ฟังเสียงเหยียบตอครับ ใส่แรงคนตัดเด้อพี่น้องครับ เหมาะเจาะพี่น้องครับ พี่เฒ่าแก่ ยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ เบิ่งรถคีบอ้อย มืดแล้วพี่น้อง ซุมไม่ได้ ค่าวัดแสงไม่พอครับพี่น้องครับ โอ้โห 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 เห็นบ่เสาไฟ อันเสาไฟหน่อย อัน เอา เดี๋ยว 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 เอาไม้เกยคันนั้นน่ะ เอาเรียบร้อยแล้ว พ้นแล้ว แต่ว่าก็เร็วดีเนาะ คราวเดียวสิ ยังถ่ายได้อีกอยู่ ยังพออยู่ ต้องหลบมาทางพี่เอา ได้อยู่
มันมืดบ่
มันก็ได้ส่ำนี่ แต่ว่า
ได้แสงได้บ่
ไปใส่ก็สิได้บ่ได้หลาย เดี๋ยวมันสิภาพรั่ว ภาพบ่สมูท ซุมบ่ได้เด้บัด แต่ซุมนี่ก็ดำเลย ค่าวัดแสงมันเบิดแล้ว
เบิดแสงแล้วเนาะ
เห็นว่าเปิดไฟก็ขึ้นมาได้บาดแสง <laughs> โอ้ ได้เฉย <laughs> ชัดเลยบาด โอ้ เนาะ บ้านบ่มีไฟนี่ซั่นดอก ถามพี่น้องครับ ค่ำกับมืดครับ อันเดียวกันครับพี่น้องครับ ค่ำกับมืดอันเดียวกันเลยบัดนี้ แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาพี่น้องครับ ทีมงานเฮามีไฟเรียบร้อย บนสองดวงพี่น้องครับ ชัดเจน ทำงานได้เสยครับพี่น้องครับมัน ขอบคุณสำหรับการรับชม บ่าวมัสพาเพลินครับ นี่ท่อเดิมๆ พี่น้อง เสียงเพราะคือเจ้าฟอร์ดนั่นเอง เอา ค่ำกับมืดอันเดียวกันแล้วพี่น้องครับบัดนี้
ไปไหล
พี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ มืดแล้วพี่น้องครับ จบคลิปนี้ครับ ด้วยเจ้าฟอร์ด รถคีบอ้อยนะครับ ใส่ขึ้นรถพ่วง 10 ล้อ เพื่อจะนำเข้าไปขายนะครับ ที่บริษัทที่โรงงาน ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ